อยู่อาจสามารถ อาจสามารถบ้านบ้านอ้ายอะ อ้ายอ้ายอ้ายดอกดินก็อยู่อาจสามารถแม่นบ่ <laughs> จำบ้านอ้ายผิดเด้อบาดนี้เด้อ <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ก็มันก็มันบ่ไกลจากกัน บ้านเพิ่นดอกค่ะ ก็ขี่รถมาจักหน่อย หนึ่งก็ฮอดเพิ่นมาย่างแต่ว่าอ้อยหั้นมาหาชมวิว บ่ได้เตรียมสถาบ่ได้เตรียมมาอิหยังเนาะ บ่ได้เตรียมอิหยังมาเนาะ บ่ได้เตรียมชุดย่างมาเนาะ <laughs> ขึ้นขึ้นว่าซั้นชมวิวว่าซั้นยังยังยัง <laughs> เปลี่ยนอากาศค่ะคุณมารวย มานี่เปลี่ยนอากาศ ขอบคุณนะคะ ทักทายกันเลยได้จ้ะ หาเปลี่ยนอากาศ บรรยากาศ มาฮอดผัดเปลี่ยนอากาศบ่แม่นบรรยากาศเลย <laughs> เป็นหวัด ชมวิวเมืองร้อยเอ็ดว่าซั้น โอ้ย เนาะ ก็อยากชมอยู่ดอกวิวเมืองร้อยเอ็ดนะ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็คือบ่ทันได้ขึ้นดอก <laughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟด้วยค่ะเด้อ ว่างงานสิพาสาวสารคามไปอยู่แม่นบ่ เอาไปพากันมา พากันมาหาเที่ยว ร้อยเอ็ด เนาะสาวสารคาม สารคามเอ่อสาวสารคามผ่านซะก่อนสาวสารคามว่าจั่งสิมีเวลาไปหาเที่ยวว่าซั้น <laughs> สาวสารคามยังบ่ทันได้ผ่านสาวสารคามก็เลยเก็บหลักกิโลยาวๆไปก่อนแม่นบ่ <laughs> ใช่ไหมสาวสารคาม ขอเก็บหลักกิโลยาวๆก่อนนะคะแม่นบ่สาวสารคามว่า <laughs> <laughs> <chuckles> อ้าว หลายอยู่เดะ สาวสารคาม หลายอยู่เดะ อันนี้มันก็นั่นเนาะ หมอกหลายอยู่เดะค่ะ หมอกหลายอยู่ อืม ผึ้งน้อยมาเกาะ กินน้ำหวาน สวัสดีค่ะ คุณเทพบุตรสุดที่รัก สวัสดีนะคะ เที่ยวทุกที่ สวัสดีค่ะ เที่ยวทุกที่ สวัสดีนะคะ อ้อยขึ้นสายแม่นบ่ ทุกคนนี่มาเจออ้อย <chuckles> อ้อยขึ้นสาย ๆ เลยมาเจอกันแม่นบ่คะ ขอบคุณนะคะ หลังจากที่ผ่านไปแล้วบ่ค่อยเจอกันแม่นบ่คะ ขอบคุณนะคะ <laughs> แต่ก่อนก็สิเจอกันบ่อยอยู่กับพวกพี่ ๆ พี่ ๆ น้อง ๆ เพราะว่าเราไลฟ์ตอนเช้าตอนแลงเนาะ เจอกันบ่อย ถ้าทักมัน เอ่อ ไผบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พี่พาเปียสวัสดีนะคะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยค่ะพี่ปาเปีย ดอกไม้สวย ๆ อันดอกไอ้นั่นน่ะ พี่พาเปีย
เออ นั่นนั่นล่ะเพิ่นก็พวกหนูก็บ่ค่อยเข้าใจดอกเนาะตอนนั้นก็เด็กน้อยอยู่เนาะก็บ่ได้
ดอกเสี้ยน ดอก อือ เขาเอิ้นดอกอิหยังบุล่ะวะ บ้านเราเอิ้นดอกผักเสี้ยนใหญ่ <laughs> แต่ว่าเขาก็มีชื่ออยู่ดอก